ลำนะ
ลำผู้ไทยข้อยก็ได้ตั้งแต่นำ
อาเชิญค่ะ
ได้นำป้ามลฤดี พรหมจักร ลำผู้ไทย
ค่ะ
โอ้ยน้อละท่านผู้ฟังเอ๋ย คนฟังนางสิจาเป็นขอ สาวนักเรียนได้ตำตอ จนได้ก้มกอสอลานาเจ้าเอ๋ย โอ้น้อพ่อแม่นางได้ส่งให้ เป็นเงินใช้ส่งเรียน ขายงัวเกวียน พร้อมทั้งควายมาเคิกตู้ หมดไปแม่บ่จม นางพัดลวงหลอกต้ม เอาไปให้ผู้บ่าวต่อเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
โอ้ สุดยอด
โอ้น้อเงินค่าเทอมนางหลอกล่อ เอานำพ่อเดือนสองหน พ่อแม่ทนนั้นหวังดี ต่อยขี้ซี่ยามแลง หาฟักแฟงแตงเต้า เอาไปขายส่งตลาด ผักกาดหัวผักบัวพร้อม ได้ขายต้อมส่งลูกสาวเด้น้อเจ้าเอ๋ย
ค่ะ
โอ้น้อทางพ่อแม่พัดแห่งฟ้าว อยากให้ลูกได้เป็นครู ทางลูกสาวผัดเลยบู ฟ้าวอยากมีคนหน่อย พ่อแม่คอยอยากมีหน้า หาเงินมาฟ้าวเก็บส่ง ลูกสาวคงแต่อยากพ้อ ต่อต้องมักน้อยใจเจ้าเอ๋ย
โอ
เจ้าเอ๋ย
้
เจ้าเอ๋ย
ลูกคอ
พอเป็นแม่พญาอัน
เอา เอา เอาต่อติล่ะจบแล้วบ่
บ่โทได้อยู่บ่ หือ มันสิเอายาวปานนั้นบ่
เอาค่ะ เอาให้จบเลยค่ะ
โอ้น้อทางพ่อแม่พัดแห่งฟ้าว อยากให้ลูกได้เป็นครู ทางลูกสาวผัดเลยบู ฟ้าวอยากมีผลหน่อย พ่อแม่คอยอยากมีหน้า หาเงินมาฟ้าวเก็บส่ง ลูกสาวคงแต่อยากพ้อ ต่อต้องมักน้อยใจเจ้าเอ๋ย
โอ้โฮ
เจ้าเอ๋ย คนฟังบ่แม่นตอแก่นไม้ ต่อไร่ต่อสวน บ่แม่นตอกลางทาง บ่แม่นตอกลางบ้าน อันนี้ตอคนย้าน หาจับชายาฝิ่น ผู้ใดตำกะจนวิน ผู้สาวตำเกิดเยืองท้อง นอนในห้องวิงเวียน ท่านเอ๋ย
อื
ท่านเอ๋ย
ม
ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย
โอ
อันนี้ช่องป้านางเด้อป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
้ <chuckles>
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นแม่พญาแหน่เด้อ <laughs> หาจั่งใดโอ้ยใส่แว่นตาไว้ก่อน
เอ่อ รายงานตัวด้วยค่ะว่าเป็น
รายงานตัวอะ
เป็นผู้ใดมาจากไหนคะ
อันนี้เป็นย่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอันตัวแทนประกันชีวิตอันอุ๋งอิ๋ง วี ไอ พี เด้อค่ะได้ดูแลเพิ่นขอบคุณหลายๆที่ได้ดูแลกันนะคะยินดีที่ได้มาวันนี้มากับป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะลมเย็นซ้อยวอยพี่น้องเอ้ย
ค่ะ พู้นน่ะ ลำ
อากาศได้มีอารมณ์อืม
เสียง เสียง
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
มีอารมณ์ก็เลยอยากร้องป้านางก็เลยอัดซะล่ะ <laughs> แม่พญาวงใดสนใจติดต่อเด้อค่ะเด้อ
<laughs> <chuckles>
<laughs> คือสิให้ไปสมัครบ่
อ้าว เจ้าใส่แว่นหยัง
<laughs>
เจ้าสวยอยู่แล้ว
อะไรป้านาง
ไม่ต้องใส่ค่ะ
แสงนะแสงนะมันแสงมาเล่นตานะป้านางอย่าลืมนะ
จริงเหรอคะ
อย่างงี้เหรอทำงี้เหรอ
ไม่สวยแล้วไม่ต้องใส่
ใช่ไหม เพราะว่าอันนี้ของป้านางสวยอยู่แล้วใช่ไหมโทรศัพท์โอ่เคค่ะ
คะ สวยอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
เอ่อ
วันนี้อัดเล่นๆ
คือ
อืม
เป็นจั่งใดคือร้องเพลงเก่งแท้คะ
โอ๊ยมันร้องตั้งแต่น้อยน้อย
เห็นมาแต่ละเทื่อ อั่น บ่ได้รู้เดะว่า
อืม
อั่น
แม่น
เสียงดีขนาดนี้
ร้องตั้งแต่น้อยน้อยแต่สิบขวบเลยป้านางร้องเพลงอืมนั่นแหละแต่ว่าอั่นมาพ้อแม่หน่อยเปิดเพลงตู้ให้ฟังน่ะมีอารมณ์แหม
บ่คะ อืม
มานั่งฟัง
โอ๊ย เมื่อกี้เจ้าคือบ่ร้องใส่ไมค์แหมใส่ตู้
บ้าน บ้านอยู่ทุ่งนาลมว้อยว้อยบัดนี้ทรงกลดว่าคิดอยากม่วน
นี่เดี๋ยวอิหล่ากลับมาสิได้ร้องบ่
แม่นท่าอีหล่ามาก่อนให้อีหล่ามาอั่นนั่นก่อนมาประชันกันมื้อนี้
อิหล่าสิร้องอยากร้องผู้ไทย
นัดกันแล้วเดะ แม่นอยากให้เพิ่นร้องผู้ไทยอยากให้หลานร้องผู้ไทยนั่นล่ะ
มื้อ มื้อวานเพิ่นฝึกร้องเพลงเขมรแหม
ใช่ไหมเพิ่นฝึกอยู่บ่
<laughs> หลายสไตล์แท้
อันเพลงอันกันตรึมบ่
ใชๆ
อื่
ๆ เขากำลังฮิต
ม
เอาเอาหลายหลาย
กันตรึม
หลากหลายแบบนี้ก็ดีคือกันค่ะ
แม่นหลากหลายแม่นๆๆนั่นล่ะ
แต่ผู้ไทยก็
ผู้ไทยก็
ม่วนม่วน
ม่วนไปอีกแบบนั่นล่ะแต่ว่าก็สิอาศัยอันนั้นแหน่เทคนิคแหน่นิดหนึ่งแต่ก็บ่เกินความสามารถดอกอีหล่าเฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะอืมนั่นล่ะ
ม่วน ค่ะ แต่อิหล่า อั่น เอ่อ รับปากว่าสิหัดร้องบ่คะ
แม่นยังบ่ทันได้ว่าทันได้คุยแต่ว่าอยากให้หลานเป็นอืมนั่นล่ะ
อืม
ให้เพิ่นเป็นอีกแหน่เพราะว่าอยากให้เพิ่นได้หลายสไตล์
ค่ะ
อืมนั่นล่ะก็รักคือเก่านั่นล่ะลูกหลานเนาะดีใจนำเพิ่นได้เพิ่นโด่งเพิ่นดังก็ยินดีนำนั่นล่ะชื่นชมยินดีนั่นล่ะ
เดี๋ยวเรา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ได้ดูแลกันก็เบิ่งแยงกัน
ค่ะ
ใจดีพี่น้องเอ๊ยไปไสก็แวะมาหาลูกหาหลานคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
เห็นแวะมาตลอดบ่คิดว่าจะเสียงดีขนาดนี้
อบอุ่น แม่น อบอุ่นอบอุ่นเห็นหน้ากันนั่นล่ะก็สิให้เพิ่นฝากเป็นแม่พญาให้เพิ่นว่าให้ไปสมัครเอง <laughs> ผู้ใดน้อวงใดน้อสิรับ
<chuckles> เดี๋ยวสิมี
พ่อโจพ่อโจเอาอยู่บ่
เดี๋ยวท่าเบิ่งคอมเมนต์เด้อค่ะ
บ่เอ
เพียบแน่นอนรอ
๊ย จ้า
รอ รอรอดู
โอเคโอเครอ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 
รออ่านคอมเมนต์
ฝากช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะป้านางดันหน่อยนะ
พู้นน่ะ จ้าจ้าเห็นบ่เลยค่ะ
อืมโอเคค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เดี๋ยวคุณพี่จะร้องนะคะ ก่อน ก่อนจบคลิปค่ะ ป้านางสิให้คุณพี่เพิ่นร้องนะคะ เอา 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 เอาเพลง เอ่อ สาวอุบล
น้องสิคิดฮอดอ้ายบ่ว่ายามใด
สาวอุบล บ่
ทั้งเช้าและค่ำ
อ๋อ อาได้ค่ะ
ทั้งเช้าและค่ำ จั่งซี้ได้ตั่วป้านาง
อิหยัง
อืม
อ๋อ แม่น ๆ ๆ ค่ะ เอา ร้องเลยค่ะ เอา
อั่น ฟังลำแล้วก็ฟังเพลงติดต่ออีกหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ น้องสิคิดฮอดอ้ายบ่ว่ายามใด ทั้งเช้าและค่ำ ทั้งเช้าและค่ำ ทั้งเช้าและค่ำ
โอ้
เดือนหงายหรือว่าเดือนคว่ำ สิเอาคอค้ำเบิ่งทุกครา น้องวอนอ้อนขออ้ายให้จดจ่อใจ จับจ้องสองตา ดวงเดือนพร้อมหมู่ดารา เป็นสิ่งนำพาเฮามาพ้อกัน
โอ้โฮ สุดยอดเลยค่ะ
รถก็แฮ่งสิเคลื่อน เสียงแตรรถเตือน ดังแป้นแล้วแป้นละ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 แป้น ดังแป้นแล้วแป้น สองมือเกาะกุมกันแน่น อย่าทิ้งถิ่นแคว้นโธ่แฟนของฉัน รถค่อยค่อยเคลื่อนย้าย สองมือค่อยไม้ ปลายนิ้วสิ่วสั่น ป้องปากร้องฝากเสียงลั่น ขอทุกทุกวันให้คิดฮอดน้องแหน่
โอ้
คิดฮอดแหน่เด้อ คิดฮอดกันแหน่เด้อ ว่าซั้นอืม
บ่ธรรมดาค่ะบ่ธรรมดา
ไปอยู่หม้องไสก็คิดฮอดกันน้อค่ะ คิดฮอดคือเก่า อืม
บ่ธรรมดาค่ะขอบคุณมากๆ
โอเคค่ะป้านางค่ะ
นะคะ
โอเคค่ะ
มีโอกาสเดี๋ยวร้อง ร้องให้ฟังอีกนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ บรรยากาศเป็นใจค่ะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ลม
ๆ ๆ
ลมวอย ๆ ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะสวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ฟังอีก ให้เบิ่งอีกนะคะ เกี่ยวกับดุกดิกนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม